เอส โอ้โหหล่อมากเลยนะครับ โอ้ พี่สันออกตัวโหดแท้ สวัสดีนะครับ อ่าอยู่กับพี่สันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาใส่ลูกเตะกันนะครับหลังจากที่ไปซื้อมาจากร้านลุงทิพย์นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ เกียร์โฟร์ก็ใส่อย่างนี้นะครับที่ผมไปสุพรรณมาเมื่อวาน ก็เป็นแบบนี้เลยนะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนี่รู้สึกว่าเขาจะกึงมาจากอะไรนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหาอีกอย่างหนึ่งมาดูแต่ว่าแบบนี้ก็มีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็พิมพ์ตามนี้นะครับ Facebook ลุงทิพย์ยางเปอร์เซ็นต์เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สาม สอง เจ็ด แปด มีทั้งกระทะทั้งยาง แต่ว่ายางปืนใหญ่คู่นี่ไม่มีนะครับยางปืนใหญ่คู่ต้อง ไปที่ ร้านไหนดีนะแถวบ้านน่าจะมีนะครับ จะจะลองใส่ให้ดูกันว่าจะใส่ได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมใส่แป๊บนึงนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ อ่ะก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใช้สายพานจระเข้ลูกโลกนะครับนี่ ชอบมากเลยนะครับแบรนด์นี้ ใช้ก็ไม่มีความยืดนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ผมว่าข้อดีของมันคือว่า มันยกได้เยอะนะครับนี่ขนาดผมเอาลงมาลงมาตั้งเยอะแล้วเนาะ ปกติลูกเตะทั่วไปมันก็น่าจะประมาณนี้นะครับแต่ว่านี่ผมเอาลงมาเยอะ แล้วคราวนี้ผมยกขึ้นเนี่ย นี่ ปึ๊บ โอ้โหหล่อเลยนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไปซิ่งกันนะครับเดี๋ยวจะลองติดเครื่องแล้วพาไปแว้นดูนะครับว่ามันจะ มันจะออกตัวมันจะวืดวืดเหมือนเหมือนพวกเกียร์โฟหรือเปล่านะครับเนี่ยขนาดมันลงมาตั้งเยอะนะครับเนี่ยมันตกมาตั้งเยอะ ต่อยกแค่นิดเดียวนะครับ โอ้สุดยอดไปเลยนะครับผม ไป เอส ฮ่า ต้องใช้ความรุนแรง อ่า เราทดสอบ ใส่เกียร์ว่างลองยกดูนะครับ โอ้โหหล่อมากเลยนะครับ ดูแล้วเท่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ <laughs> สีส้ม เข้ากับคณะของลุงทิพย์สีส้มเลยนะครับ โอ้โห ชอบชอบชอบมากเลยนะครับ ไป ทดสอบเบรกก่อนนะ โอเคเบรกอยู่ดีนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ โอ้ พี่สันออกตัวโหดแท้ โอ้โหอย่างซิ่งนะครับเปลี่ยนลูกโตไอ้เปลี่ยนลูกเตะใหม่แรงกว่าเดิมนะครับ <laughs> โอ้แล้วยางแล้วยางของเขาในวิ่งนิ่งมากเลยนะครับ แรงมากฮิโนต้า เดี๋ยวจะกลับรถ กลับรถตรงนี้แหละ ขี้เกียจไปไกลนะครับ โอ้ดูดิเอาลงได้ตั้งเยอะนะครับ <laughs> โอ้สุดยอดไปเลยนะครับ มิน่าแหละถึงเกียร์โฟร์เขานิยมใส่นะครับ คือมันแตะมานิดเดียวนะมันยกแล้วมันจะเบานะครับมันจะขึ้นวุดไปเลยนะครับ เออลูกเตะก็มีส่วน เข้าโค้งเบาๆหน่อยนะครับ นะไหนบอกว่าเบา <laughs> สุดแล้วนะครับผม อ๋อ เขตชุมชนนะครับต้องลดความเร็วสักหน่อย สุดยอด วิ่งดีมากนะครับ โอ้เบรกทีเสียวฟันมาก สุดยอดไปเลยนะครับท่านผู้ชม เออ ไม่น่าเชื่อนะว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆเท่านี้นะครับมัน มันแตะแล้วมันวึดไปเลยนะครับ มันมันจะไม่เหมือนลูกเตะของเดิมที่มันอันเล็กๆนะครับ นี่นี่อันนี้นะครับ ตามจริงมันก็ใช้ได้แหละใช้ได้ดีแหละ นี่นะครับ เออถ้าเกิดว่าเขาของเดิมโรงงานเขาน่าจะทำมาลูกใหญ่ๆเหมือน เหมือนอย่างกันนี้เนาะผมว่าน่าจะโอเคเลยอ่ะ เออไม่น่าแหละจังเกียร์โฟนิยมใส่มากแล้วมันแตะขึ้นมานิดเดียวเนี่ยมันไปวึดเลยนะครับ อืม สุดยอดไปเลย ชอบมาก ยังรอนะฮะ หล่อด้วยใช้งานได้ดีด้วยนะครับ <laughs> อ่ะโอเค ท่านใดสนใจไอ้เจ้าลูกเตะซิ่งก็ทักไปที่ Facebook นะครับ ลุงทิพย์ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสามแปด อ่า สามสองเจ็ดแปดนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง โอเคนะครับ ก็ฝากผลงานของ สายพานจระเข้ลูกโลกไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ในแบรนด์ของปืนใหญ่เนอะคู่นะครับยางปืนใหญ่คู่เนาะ ฮิโนต้านะครับ เต็มเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ